สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด กันยายน หกห้า เนาะ คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีน วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ ห้า กับ สี่ ตัวรองก็คือ เจ็ด กับ แปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สามตัวก็ สี่แปดห้า แปดห้าเจ็ด สี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่สอง จับคู่ก็ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่ห้าห้าสี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด เนาะ จับคู่ไขว้มันง่ายดีเนาะ ไม่ต้องเปลืองเงินเยอะนะ ต่อไป วี ไอ พี บ่ายตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ แปด ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ เจ็ด ก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ แปด เจ็ด หนึ่ง จับคู่ก็ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด เจ็ด นะ อันนี้เราว่ากลัวมันจะมา ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะ เฮงเฮงปังปังทุกแนวทางนะคะ